ตอนมันนั่น
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผม
ตอนมันทำงานเออ
TP Lucky คนดีคนเดิมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม SCUM เย้ <laughs> กูจะตื่นเต้นอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆวะ อะไรอ่ะแบบเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆท่านผู้ชมเห็นทันป่ะ อยู่ดีแม่ก็ขึ้นมาครับงงครับสงสัยโปรแกรม Premiere Pro มัน bug ครับอยู่ดีมีอะไรปุ๊บ เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ ใส่ bug ครับใส่ bug สงสัย bug โปรแกรม bug โปรแกรม bug <laughs> มีใครเป็นเด็กลุงบ้างเนี่ยฮะ <laughs> ไม่ชอบก็เรื่องของนายไม่สนหรอกเย้เย้เย้โอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็คือตีที่ผมเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยครับเป็นตีแจ้งเกิดกำเนิดหยองเลยก็ว่าได้นะครับตีนี้เป็นตีที่ ตีที่ชวนผมมาเล่น SCUM เป็นตีแรกเลยนะครับก็เมื่อก่อนก็เล่น GTA ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเคยได้ฟังกันโดยประวัติโดยย่อแล้วแหละนะครับตีแครอทนี่เองนะฮะตอนนี้ผมก็ อยู่มาได้สักพักครับ 2-3 วันแล้วครับแล้วก็ วันนี้เป็นวัน raid วันแรกครับเขา หลายวันนี้ที่ผ่านมานี่เขาสร้างบ้านกันนี่ผมนี่สายอู้เลยครับ <laughs> นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนะสายอู้เลยครับแต่ว่าก็ช่วยเขาเนาะเขามีช่วยบ้างแหม ผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นซะหน่อยนะครับไอ้เคยทีมใครเคยมีไหมแบบพวกแบบไม่ค่อยชอบสร้างบ้านเลยแบบสร้างบ้านแล้วก็ไม่เอาอะไรกับเขาเลยอะ <laughs> แบบไปฟาร์มจะฟาร์มก็ไม่ฟาร์มสร้างบ้านก็ไม่ทำแม่งรอแต่จะยิงอย่างเดียวนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไอ้แบบพวกยิงคมๆอ่ะแม่งจะชอบแบบขี้เกียจอะนะครับถือว่ามึงยิงคมแล้วแบบมึงก็ไม่ทำหาน้ำเหวอะไรอะไรเงี้ยนะคิดว่าแบบทีมต้องการจัดเลยดิอีหมั่นไส้ครับแม่งยิงคมไม่เท่ามัน <laughs> วันนี้เป็นวัน raid นะครับก็หลังจากที่อดเปรี้ยวไว้กินหวานนี่เป็นไงครับ Infinity นะครับอยู่ได้2-3 วันนี่ของอย่างฟูครับเรียกว่าล่า airdrop กันรัวๆนะฮะ airdrop นี่แบบว่าอย่าได้ผ่านบ้านเชียวครับขนาดไม่ผ่านบ้านอยู่ตรงไหนผมก็ไป <laughs> ไปยับอะนะครับแล้วก็ สาวๆในกลุ่มนี้ก็ขยันฟาร์มครับฟาร์มเก่งครับฟาร์มเก่งนะสายแฟชั่นนะเพื่อสมพงสภาพี่แกเก็บมาเกลี้ยงเลยนะครับก็ถือว่าดีนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปแซงบ้านนะครับไปเจอบ้านอยู่ใกล้ครับ บ้านอยู่ใกล้มากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแอบงัดบ้านชาวบ้านกันนะครับ <laughs> บ้านไก่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าคาดหวังว่าจะหาจังหวะเซียนจังหวะเทพนะครับในคลิปนี้ใน EP นี้บอกเลยว่าน่าจะไม่มีนะ <laughs> ครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างเล่นดูเพื่อความบันเทิงครับดูเพื่อความบันเทิงครับ ช่วงนี้แน่งน้อยไม่ค่อย ไลฟ์สดใน ตอกแตกเลยครับโคตรคิดถึงเลยครับน้องแมวเน่งน้อยครับ น้องแมวน้อยขาขาดข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอัมพาตทั้งตัวนะครับผู้น่าสงสารเลยผมก็อยากได้แมวตัวนี้มาเลี้ยงเลยบอกตรงนะบอกตรงเลยอยากได้แมวตัวนี้มาเลี้ยงมากครับคือถามว่า <laughs> เอามาเลี้ยงทำไมแมวพิการก็ ไม่รู้ดิผมอยากได้มากเลยแมวตัวนี้จริงนะอยากได้มากเลยอะนะครับอยากได้มาเลี้ยงมากเลยแบบ ผมนี่ ก็ยังคิดถึงลักกี้อยู่นะแต่แบบอยู่ดีๆผมก็ถูกชะตากับแมวตัวนี้ไม่รู้ทำไมนะครับแมว น้องเน่งน้อยเนี่ยก็คือเป็นแมวที่แบบว่าโดนรถชน ขาขาดไปข้างหนึ่งนะแล้วแขนและขาแขนก็หงิกงอแบบ คือเดินไม่ได้เอาง่ายๆเดินไม่ได้อย่าว่าแต่เดินเลยลุกจะลุกขึ้นมานั่งยังไม่ไหวอะนะครับแต่ทำไมผมแบบ ผมถูกชะตามันมากเลยอยากได้มาเลี้ยงมากเลยแต่ว่าโอ้โหแม่งคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเจ้าของที่เขาเลี้ยงอยู่นะครับโอ้โหโคตรประคบประหงมเลยนะก็ผมว่าถือเป็นว่าเป็นโชคดีแล้วก็เป็นพรหมลิขิตอย่างน้อยผมก็ ยังได้ซื้อขนมไปให้น้องได้ทานบ้างก็ถือว่าดีนะครับผมไม่อยากจะเอาคลิปมาอวดหรอกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าเอ้ยขี้อวด <laughs> แต่ว่าเจ้าของแมวเขาทำคลิปขอบคุณผมนะครับก็ถ้าใครอยากรู้ว่าน้องแน่งน้อยนี่หน้าตาเป็นไงพิการขนาดไหนก็ เข้าไปดูได้นะผมลงรูปกับชื่อใน Talk Tag ใน Talk Tag ไว้แล้วนะฮะก็ ไปดูกันแล้วกันย้อนไปดูกันคลิปที่ ฟาร์ม night vision นะครับสอนฟาร์ม night vision นะนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม นะแล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าใน Talk Talk เนี่ยผมใช้ชื่ออะไร <laughs> เดานะเดาไม่น่ายากหรอก <laughs> ไม่ได้ต่างจาก <laughs> ชื่อช่องเลย <laughs> บิดนิดเดียวบิดนิดเดียว <laughs> บิดนิดเดียวนะครับโหน่ารักครับน่ารักยิ่งคลิปที่เขาทำคลิปมาขอบคุณผมนี่น่ารักครับน้องเน่งน้อยนะฮะเน่งน้อยชื่อ จริงๆน้อยอ่ะใช่แต่ว่าชื่อหน้าเนี่ยไม่รู้อะไรแน่งน้อยหรือนิ่งน้อยหรือน้องน้องน้อยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ผมก็ชอบเรียกเน่งน้อยครับเน่งน้อย เดี๋ยว ว่างๆจะถามจริงๆว่าชื่ออะไรโอเครับชม กลับเข้าสู่เกมดีกว่าไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะแซงบ้านใครบ้างไป
เฮ้ย
เปิดเสียงให้
ไม่หยอง
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ววะ
ดังมาก แถวนี้ปะ ใกล้แล้วนะแถวนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
นั่นไงซ้ายมือซ้ายมือ
นี่ ซ้ายมือ
ไม่ใช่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 
มันอยู่ลานโล่งใช่ไหมล่ะ
อันนี้
ใช่ใกล้มากแล้ว
รูปปะ เออใกล้มากแล้วอ่ะ
จอดในป่า
ตอน
พี่ทัศน์ครับผมฝากพี่เปิด kill feed ไว้หน่อยได้ไหมครับผมจะเช็คไว้ เกือบเส้นตัดสีดำอ่ะใกล้ถึงแล้วนะ
โอ้โหแล้วหยองขับพุ่งเข้าไปเลยเหรอ
เออล่อเลย
น่าหยอกใกล้มากเลยนะ
จอดหน้าบ้านแม่ง
อันนี้ใกล้มากเลยนะ
ล่อเลยไง ว่าบ้านหาย
ทิ้งผมไว้ตรงนี้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวผมยิงผมโคบให้
เอาละเดินเดินตีนเดินตีนเดินตีน
ใครว่างทำอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะที่
ปิดประตูนะปิดประตู
ถุมไฟอะ อ๋อเดี๋ยวปิดให้โทษทีโทษที
เจอแล้วเจอแล้วเท่าเดิมอะไม่มีกำแพงไม่มีคนหรอก
แล้วให้กูเปิด kill feed ไว้ทำไมอะ
เผื่อดูไว้ไงพี่แบบเผื่อจะได้ฆ่าใครดูใครอะไรอย่างเงี้ย
ไฮเลทบ้านไหนอยู่เลยจะได้
สไนหามุมเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมขอดูบ้านก่อนขอมุมสูงแป๊บ
ตอนในผมอยู่หน้าบ้านผมแล้ว
กูยังไม่รู้เลยบ้านมันอยู่ไหนไอ้แบงค์หา
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
อ๋อ โอเคได้
ไปเอาของวิ่งก็วิ่งตัวเปล่าเข้าไป
ผมอยู่ S E T W
ถือกระเป๋าวิ่งตัวเปล่าเข้าไปเลยวะ
ไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต
ครบด้วยนะ
มีซอมบี้ด้วยวะ
ครบมุมนั้นหลังนายหยองอยู่ครับผม
ผมยิงได้ปะเจอซอมบี้หรือวิ่งแอบวิ่ง
เอามีดแทงนี่
ต้องฟันเพื่อน
ไม่ได้ละไม่อะไรกูวิ่งหนีละ
เก็บเสียงก็ดังอยู่ดิ
ผมครบมุมนั้นอยู่ มุมขวาหลังนายหยอง
นึกว่าคน
ระยะนี้ไม่น่าพลาด
ใจอยากจะแบบทีมทีหนึ่งลูกใต้ฐานตุ้มธงหายปุ๊บเข้าได้เลย
ปุ๊บเข้าไปเลย
คนแน่เลยวะ
เจอกันเลย ไปเช็คที่เหลือไปไอ้นี่ช่วยนายหยองไป
ไปช้อปปิ้ง
ไปเร็วปั๊ม ไปขับรถมา
ขับรถมาขับรถมา
ชนบ้าน
ยึด
ไม่มี
นายหยองยึดธงแค่10 นาที
เลย อุ้ยมีทีทีด้วยเอาทีทีไปลูกบาเลตไป
ยึดธงไปเลยครับ10 นาที ที่เหลือผมซุ่มอยู่ตรงนี้เรื่อยๆเลยนะ
รอกล่องแม่งเลยไหม
เดี๋ยว ถ้ารู้เสร็จแล้วใครมีขวานก็ทำลายตู้ไปเลยก็ได้
ผมเอากระสุนไปนะ
โอ้โห
ไม่ได้กระเป๋ามาว่ะ
เอาแค่
กระเป๋ามีอยู่ในรถกระเป๋ามีอยู่ในรถ กระเป๋าว่าเปล่าอะนะ
กระสุน
ใช่กระเป๋าเปล่าผมไม่มีกระเป๋า
มีอยู่ในรถอะ
เดี๋ยวก่อนหาเตียงมันก่อนไหมเตียงมันอยู่ไหนวะ
ทุบแล้ว
อ๋อทุบแล้วเหรอ บ้านเดี่ยวเนี่ยคนเดียวปะเนี่ยบ้านผู้หญิงคน
คนเดียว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 
บ้านเดียวบ้านคนเดียว
ใจคอโหดเหี้ยมมาก
ไป
เขาฟามาตั้ง
ปล้น
ไม่แต่บ้านมันไม่ได้อัปเดตอะไม่แน่อาจจะ หายไปแล้วเลิกเล่นไปแล้วก็ได้
ไม่รู้แหละ
แต่มันขึ้น
ไปหิมะต่อ ขับขึ้นมาเลย
หมด
ขับเข้าไปเลย
มันเพิ่งขึ้นไง
ท่านผู้ชมอาจจะคิดนะครับว่าโอ้มา raid บ้านไก่ไม่มีคนอยู่ด้วยไม่โอ้ไม่เห็นจะมีเลย จะบอกให้ว่าท่านผู้ชมนี่คือการ raid บ้านครั้งแรกของตี้นี้เลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยโดนเขายำคาบ้านตลอดนะครับ และนี่ก็คือ moment แรก ๆ ของเราที่เคยผ่านมาแล้วครับ กับการตื่นเต้นกับของที่อยู่ในบ้านคนอื่นนะ ถ้าใครยังจำ moment หรืออารมณ์ตอนนั้นได้นี่มีความสุขมากๆเลยนะ
ใช้อะ
easy easy easy
เออระเบิดแล้วก็เอาไป
บอลมึงถอยมาหน่อยดิ
บอกแล้ว easy easy นี่
Easy
ไปอีกบ้านหนึ่งนะไม่ easy แน่
เราเอาของบ้านนี้แล้วก็แจกบ้านหนึ่งสวย
เราจะเอาของกลับมาก่อนไหมล่ะ
กล่องยัดไม่ได้ว่ะ
ก็เตรียมกล่องเข้าไป
ขากลับมาแค่สองคนก่อนก็ได้นะครับ แล้วคนก็เฝ้าในนี้ก่อน หรือว่าจะเข้าไปหลบในป่าเผื่อมีอีกตี้
ถ้าไปบ้านนู้นนะ ผมแนะนำเอารถไปสองคันดีกว่า เพราะว่าถ้า กระดึกกระดึกไปอ่ะ มันช้า
ไปนู้นต้องเอาอะไรหนาวใช่ไหม
ต้องขับระแวงคนตกอีก
ต้องเอาชุดขาวไปนู้นเอาชุดขาวไป
เตรียมมาแล้วอ่ะชุดขาวอะ
กลับมาเซ็ตของก่อนแล้วกันงั้น
ได้ขวานใหม่
โอ้โห เคแครอทกวาดเรียบ
ถ้ามีล็อกก็ล็อกประตูห้องก็ล็อกประตูไว้ก็ได้
อุ้ยสไน
เผื่อใครเข้ามา
เหลือที่ให้กล่องด้วยนะ เอากล่องออกก่อน
กล่องไม่ได้ว่ะ กูบอกเลย กล่องไม่ได้จริง
อุ้ยมา18
เหี้ย ไม่ใส่แม็กไว้หน่อยว่า AW อ่ะ
หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พาพวกเขากลับบ้านนะครับ เพื่อจะเอาของไปเก็บนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาบ้านอื่นต่อนะครับ ซึ่ง สายข่าวรายงานมาว่าแถวโซนหิมะนะครับ มี โซนหิมะใกล้ๆเนี่ยมีบ้านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับว่ามีจริงหรือเปล่านะฮะอาจจะได้ผมว่าบ้านทั้งบ้านต่อไปเนี่ยได้ปะทะแล้วแหละนะครับ แต่ยังไงซะก็ต้องไปขับรถหาครับ เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ รู้แต่ว่าอยู่โซนหิมะครับโซนดีหิมะแค่นั้นเองนะครับ
ไอ้เหี้ย
ได้
โจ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 ออกขวาไปดิ ขวาขวา
หมุนขวาไป
หมุนขวาแล้วไปตี
อุ้ย
แล้วเข้าอีกฝั่งหนึ่งอะ
แล้วหยองมันเห็นรถตอนนั้นนะจริงๆอ่ะ
แม่ง
เอ้ยไอ้หยอกนี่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 โจโจพอก่อน
พอพอ
เห็นรถเลยเห็นรถชัดเจน
พอก่อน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 ถอยมาถอยมาหลังหินหลังหินโจถอยหลังหินเลยหลังหินเลยหลังหินเลย
เขาทำอะไรกันวะ คันนู้น
ตรงนี้ต่อตรงนี้
ตอนนี้คันข้างหน้าเจอบ้านแล้วครับ แต่ตอน ผมยังงงอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องรีบไปสมทบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหลังเราครับ ผมขับเลยมาครับ คันหน้าเจอบ้านเขาบอกบ้านอยู่บนเขาครับบอกอยู่สูงตระหง่านเลยนะครับ ตั้งอยู่บนยอดเขาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปหา คันข้างหลังกันนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน
ไป
เฮียถ่ายจุดด้วยนะ ผมจะวิ่งไปเอาของด้วย
รถไว้จุดหนึ่งของไว้จุดหนึ่งนะ
ซอรถเอาของหมกไหนอะ ซอเอาของลงยัง
รถอยู่นี่นะ
ไม่ซอ
ชัดเจนแล้วครับ
ไอโจ
เห็นก็เห็นนะนิ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
มึงมาดูรถก่อนแล้วเสร็จแล้วเอาของลบ
ฮะ
รถอยู่ไหนวะ
รถเราจะพังอะสิ
มึงวิ่งมาหากูก่อนดิ
มันธรรมดาเรื่องเลท
จะได้รู้รถ
เดี๋ยวมันก็ต้องรื้อของรื้อรถเรา
อ่ะกูพูดตรงนี้
ถ้าเลทแล้วจะไม่เสีย
ไม่ต้องเสียดาย
ไม่ได้
ของที่เราเอามาตอนเนี้ยไม่ต้องเสียดายเลยเดี๋ยวเราหาใหม่
ไม่ได้เสียดายแต่แค่ว่าตอนจะควักออกหรืออะไรมันลำบากไง ไอ้กระเป๋าเล็กไปไหนนะหยองกระเป๋าเล็กที่
ถืออยู่เนี่ย
อ๋อนี่บ้านได้ส้นตีนเนี่ย
เป็นที่อะไร
ใครมี MRE บ้างใครมี MRE บ้าง
ผมมีวิมอย
กำลังวิ่งไป
บ้านมันเป็นไม้หนึ่งไม้หนึ่งเอง
ไม่น่ามีคนหรอกมันน่าจะสร้างเล่น
เปิด ticket แล้วยังอ่ะเปิด ticket ยังอ่ะ
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วเราก็แจ้งแล้ว
อ๋อเฮียผมคูณ20นี่หว่าก็ว่าทำไมอยู่ใกล้
แอดน่าจะชมวิวเล่นอ่ะ
งั้นกูสร้างเตียงเลยนะโอเคป่ะ
สร้างใต้ตีนเขาข้างหน้านี่ก็ได้ป๊อป
เดี๋ยวกูจะสร้างเตียงใกล้ใกล้รถหน่อยแต่กูต้องหลบพุ่มไม้ไว้
อ๋อของมึงอยู่ในรถใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่กูต้องคุมรถไว้ด้วยไง
ไอ้โจ มึงมาสร้างฝั่งกูนี่
ไม่มีไม่สร้างวิ่งเอา
อ๋อแล้วแต่นะ
ไม่ได้เอามา ไม่เดี๋ยวต้องหักคอตรงนู้นไง
หลังจากเซตเตียงกันอยู่นานครับท่านผู้ชมอยู่ดีๆก็ได้ข่าวจากแอดมินนะครับ เรียกได้ว่าพี่แกบินมาบอกเลยนะฮะ
ตกเอ้ยถ้าตกใจ
ไอ้เหี้ยเหี้ยมีคนตัวผมกูเยี่ยวอยู่ โอ้ยแอดเหี้ย
ใคร
สวัสดีครับ
โอ้โห
แกล้งยิงแม่งแกล้งยิงแม่งเลยข้างหลังอะ เห็น
หัวคมๆแล้วนะ
แกล้งยิงแม่งให้ตายเลย
ไม่ยิงอ่ะเสียงดังอ่ะผมไม่ได้ใส่เก็บ
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร
มีไว้ล่ะมีหลังไหนวะล่ะใกล้ๆอ่ะ
คืออะไรบ้านนี้ไม่มีคนหรอหรือโปรเทค บอกเขามีเฮียอะไรมาคุยกับกูตรงนี้ เฮียตลกสัตว์
ไม่แล้วบ้านนี้เขาว่ามันมีอะไรอ่ะ
โอเค มันบอกไม่มีอะไรบ้านเล่นเฉย
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับบ้านว่าง <laughs> บ้านเปล่านะครับแต่พวกผมเนี่ยก็ยังดื้อนะพวกผมยังดื้อนะบ้านเปล่าก็บ้านเปล่าเถอะแต่ไงก็ของงัดเข้าไปหน่อยครับเพราะว่าอยากขึ้นไปยืนอยู่บนบ้านสูงๆนะครับแล้วก็มองลงมาจะได้เห็นบ้านเห็นแบบว่าวิวโดยรอบครับว่ามีบ้านแถวนี้หรือเปล่าผมจะได้ไม่ต้องมานั่งวนกันอีกนะฮะ
ไม่มีของขาย
ไอโจมีระเบิดปะ
เดี๋ยวรอนายหยองรอนายหยอง เอาให้แตกเลยนะ เป็นเฮียอะไรก็มา
ไม่ใช่เราพิมพ์
เรา เขาจะไป raid บ้านกันระหว่างไอ้ ทีม X กับทีม SOS
เหงาเหงาอยากโดนเหล่ากระบาลมึงก็บอกโค้ดมึงมาดิ
เว้ย
แล้วเกี่ยวเฮียโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์
แต่ทำเลมันดีอ่ะทำเลมันดีแบบดีมากเลยอ่ะอยากจะยึดแม่งอยู่ตรงนี้เลยก็ได้
จะ raid บ้านกันจริงเหรอกูไม่เห็นมี kill feed ใครขึ้นเลย
ก็ใช่ไงก็เมื่อกี้มันคุยกันไงคือถ้าเรา raid ตอนเนี้ยถ้าจะสู้กับคนอ่ะมีพานหม่องกับ SOS เนี่ยแหละ ไอพวกพานอ่ะกับ SOS อ่ะไอพวกอิสระ
ว้าว
D2 นำไหนไม่มีคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงขึ้นไปดูบ้านนี่ดิข้างบนเนี้ย
อื่นไหม
snipe
ของเด็กติดทหาร
snipe ขึ้นมาส่องบนนี่ส่องบ้านข้างบนนี่
เนี่ยผมนี่ไง
ขึ้นมาหาดิ
ไหนวะหมายถึงในบ้านเขาเหรอ
ข้างบนเนี่ยปีขึ้นมาข้างบนน่ะหา
นี่ไงผมอยู่ตรงนี้นี่นายหยองเห็นป่ะนายหยองมองมุมนี้มา
ไม่เห็น
SW มองทิศ E ของนายหยองอะ
หัวแตก
ทิศ E ของนายหยองมองมาเห็นผม
เห็นแล้วเห็นดุกๆอยู่
จะวัดดูหน่อยไหมโจ มึงตัวไหนเท่านั้นเอง
ไม่ดูข้างล่างอะว่ามีบ้านเปล่า
ใช่ใช่ผมกำลังนั่งเช็คอยู่นะหยอง เนี่ยนั่งส่องอยู่นะ
เปิดปิดอยู่ในแอร์
กล้องสองทางไกลกูเก็บไว้ไอ้สัส
หลังจากที่ผมส่องบ้านครับยังไงก็ไม่เจอแน่ครับแถวนี้มั่นใจเลยว่าริมไททันครับหรือละแวกนี้ครับไม่มีแน่ๆครับเพราะว่าตอนแรกผมเดากันว่า มันน่าจะมาสร้างบ้านใกล้ๆเอาโพสต์กันครับไม่มีเลยครับเกลี้ยงเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เลยเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนมาดูโซนดีครับแล้วก็สุดท้ายเจอจนได้ฮะนะครับโซนดีอยู่ตรงโซนดีนี่เองครับแบบประเจิดประเจ้อมากครับโอ้โหขับกันตั้งนานหาไม่เจอครับมาเจอตรงนี้ฮะ
ลงมา
บ้าน
นั่นไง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 กูเจอแล้วขวามือ
เจอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอลงส่องก่อนขอลงส่องหน่อยนะ
แล้วก็ลง
ชัดเจน
ไหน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 
ชัดเจน
นี่นี่นี่ทิศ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 
คือชั้นสุดท้ายละ
ทิศ NE ทิศ NE ทิศ NE
ไม่อยาก
อ๋อบ้านนั้นน่ะเหรอ
ทิศ NE บ้านเลเวล2
ดำๆนั่นเลยใช่ป่ะดำๆนั่นเลยใช่ป่ะ
กำแพงเหล็กขั้น3บ้านเลเวล2มีหมาแหงน2ชั้นเป็นบ้าน2 คูณ 2
เดี๋ยวอันนี้เขาจะไปข้างนอกกันเนี่ยจะตามเขาไป
มีคนส่องจากข้างบน
ระวังระวัง
มีคนด้วยมีคน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อัดเลย
เอาดิ
เฮ้ย
อัดเลยปะล่ะ
สักเม็ดดิ
ถ้าจะไปลุยก็ไปกัน
กี่พันลี้อ่ะ
บ้าน
วัดระยะเลย
อย่างผมขยับรถก่อนได้ปะ
ใช่เหรอใช่คนเหรอตรงเนี้ยกูมองไม่
ไม่รู้ว่าเห็นมีอะไรขยับอยู่แค่บนเดินหงอแหงนนะ
หยองเอานะหยอง
โอ้600 เมตรกระจอก
600 เมตรไม่ไกลไม่ไกล
ใช่600 เมตรเอง
เช็คยังไงอะว่าเป็น600 เมตรอะครับ
control กด control
อัดเลยนะถ้าเจอ ได้เช็คบ้านเลย
ขอให้โชคดีครับ
เจอคนจริงๆคนจริง
ตรงไหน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 
ตรงหลังคาแหละ ต้องเผื่อป่ะต้องเผื่อป่ะ
จอดรถไว้หลังเนินนะจอดรถไว้หลังเนินนะโจ
กด ticket raid ยังกด ticket raid ยัง
จากภารกิจหาบ้านครับกลับกลายเป็นการ raid แบบเต็มตัวเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้โหโคตรโกงเลยปืนโปกปืนก็ไม่ได้เอามาครับมีกันคนละกระบอกครับโอเคครับก็คงผมเดาว่าได้แค่แย่เลยนะเพราะว่าของไม่ได้เอามาครับก็เดี๋ยวลองวัดดูครับว่าลองมือประกบดูซิว่าเจ้าบ้านแค่ไหนครับโอเคครับไปดูกันเลย
ทีมอยู่นี่ไง
ดูของมึงแล้วไงอยากดูสองคนเลยไง
ดูเหี้ยอะไรเยอะ
น่ามาหาตีแล้วแหละ
ไหนวะชิดรั้ว
ไม่นะเนี่ยมันใกล้ถึงหนึ่งแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
แล้วไงเขาไปได้ ไม่ได้
อัดแม่งเลยปะ
กล่องไหนอะพี่แบงค์ผมหากล่อง AK ไม่เจอนะ
ของที่กูให้ฝากไปไง
เปิด ticket ยังอ่ะ เปิด ticket ยัง
เป็นกล่อง
เปิด ticket ยังครับฮัลโหล
ยังนะ
เดี๋ยวผมเปิดให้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 
กูว่าเดี๋ยวมันต้องมีคน จากบ้านมันอ่ะไม่ได้อยู่ในบ้านอย่างเดียวอ่ะมันต้องอยู่ข้างหลังด้วย
D0 ใช่ไหมครับ
ใช่ เราอยู่ไกลเกินไปตรงนั้นอ่ะ ถ้าจะเล่นต้องมา
ใช่
เนินเนี้ยเล่นได้นะ
มันจะครบเพื่อนไม่ได้
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ในบ้านเหรอเงียบเงียบดิ
มีเพียบเลย วิ่งอยู่ข้างบนสองคนอย่างน้อย
แค่อยากเช็คชื่อเท่านั้นแหละเป็นบ้านไหน
เปิดยัง ticket
ครับ
เอายัง
กดแล้วครับกดแล้วครับบอกนำด้วยมันบอกโอเคผมเคลียร์หมดแล้วใส่เลย
โอเค
มันยิงมาใครจะปาระเบิดไม่หยอกอ่ะ
หลังนะหลัง
โอ้ยกูโดนระเบิดตัวเอง
รอพวกมึงแล้วกันนะ
โอ้ยที่เกิดโคตรไกลเลยเปรต
อ่ะคอมาอีกรอบนึงเพื่อน
ชิดเลยเมื่อกี้นะ
D4
ต้องทำเตียงอะเล่นอย่างนี้
มีประมาณ2ตัวที่นั่งบวก
3 รอบติดเลย
ระวัง มีชุดเต็มยังอยู่นะยังมีชุดเต็มอยู่ข้างนอก
ไกลกว่านี้อีกปะไกลกว่านี้อีกปะ
ไกลกว่านี้อีก
แถว
โคตรแม่งเอ้ยตกยอดไม้
อีกลูกหนึ่งอ่ะอีกลูกหนึ่งตรงนั้นไม่มี
นึงกูเหนื่อยกูขอพัก
แม่ง สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น สวย
ไอ้ศพ
ไอ้จำชุด
ใหญ่ทำไม ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่
ตรงนี้มีศพหนึ่งแล้วตรงนู้นมีอีกศพหนึ่งครบกูหน่อยนะ
อย่าเพิ่งนะเออกูดูอยู่
ครบกูหน่อยนะ
ตรงนั้นถ้าศพของเต็มมันยังเก็บน่าจะเป็นศพผม
เออไม่เป็นไรนั่นแหละ
ของเยอะไหมตรงนั้นอ่ะ
เอาแล้วมันแซวแล้วมาเลททั้งทีกล้าๆดันหน่อย
ปล่อยไปครับ
เราไม่พิมพ์อยู่แล้ว ทำอะไรก็ทำ
งั้นก็ไปเลทบ้านผมสิ
ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็เตรียมตัวบึ้มบั้มซัมเบ้ รอบนี้แค่มายิงเฉย
ขอปืนหน่อย
เอาดันต่อได้ปะ
ใครมีปืนบ้างใครมีปืนบ้างฮัลโหล
เดี๋ยวกูล็อกซ้ายแล้วเสร็จแล้ว
ใครมีปืนให้นายหยองบ้าง
มาที่ผม
ไม่มี
นายหยองต้องมาที่ผม
อะไรเอ๊ะอะไร
พูด
เห็นหางตาริมไททันนั้นพี่แบงค์เอ้ยพี่ป๊อปปะ
ปืนมา
ชื่อ
ปืนมา ดันเข้ามาอีกข้างหลังดันมาอีกดันมาอีกดันมาอีกเยอะเลยซ้ออยู่ไกลมากเลย ไหน
งั้นผมท้ายสุดนะ
ท้ายสุดไปเลย
นี่อยากจะเอาอะไรครับผม
อะไรก็ได้ปืนกลอ่ะปืนกลเอาขอปืนกล
ผมโยนไปแล้วผมโยนไปแล้วผมโยนไปแล้วสองอันเอาปืนกล แล้วเอ็ม ผมมีให้เท่านี้ครับผมมีระเบิดให้อีก4ลูกนายหยองเอาไปวาง
ไม่เอา
ไปแบ่งคนละสอง
พอแล้วพอแล้วผมจะวิ่ง
สองเพื่อนนายหยองยกโยน นายหยองรอครับนายหยองรอ
ไอ้เหี้ยกูแหลกอีกแล้วว่ะ
ไปเพื่อนขยับดันมาดันมาดันมาดันซ้ายมา
โจดูหลังไปตลอดนะ
นายหยองหมุนซ้ายไปก่อนครับนายหยองหมุนซ้ายลงล่างก่อนครับช่างมัน ค่อยๆเล่น หมุนซ้ายลงล่างก่อนครับ
เรามีระเบิดไหม
มี
ปลาเล่นอ่ะ
TNT อ่ะ
ไม่มีเขาบอกว่าปลาเล่นไง
นายหยองเก็บของไปครับผมล็อกซ้ายให้
ไหนของ
อีก2คน3คนมา หมุนมาอันนี้หน้าของเรา
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป ครบหลังผม
เนี่ยมีหมวกอยู่มีหมวกอยู่ใส่
นน
ค่อยๆเล่นพวกเราเล่นได้ค่อยๆเล่น คราวนี้ดันเข้าหาบ้านครับ หมุนซ้ายเสร็จตรงนี้ดันเข้าหาบ้านค่อยๆเล่น
12 นัดโอ้โหไป12 นัด AKS 7G
ผมมี22นัด
เจอ
ตายไหมให้นายหยอง
ไอ้นี่มันดันไปมาไอ้นี่อยู่นี่นะดูไว้
ตายไหมนะ
โอ้ตายตายตาย
นายหยองตายเหรอ
ตาย กิลลี่ขาว
โอ้สองตัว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 ซ้ายตัวนะนายหยองตัวนึง
หลังจากดันอยู่นานครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายก็ต้องยอมรับสภาพครับเนื่องจากอาวุธมันก็ไม่ได้เตรียมมาครับโอ้โหเจ้าบ้านนี่แข็งหน้าดูครับสุดท้ายเราก็ต้องยอมครับ หนีกลับบ้านครับนี่ตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีกลับบ้านด้วยนะฮะหลังจากนี้ครับก็คือเรื่องราวนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ EP นี้ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นของเรื่องราว story ของผมนะครับกับตี้แครอทนะฮะครับก็มาดูครับว่าเป็นไงครับเจ้าบ้านนี่ท่าทางจะโหดน่าดูครับโอ้โหมีระหว่างที่บุกเนี่ยมีพิมพ์แซวใน Global Chat ด้วยครับว่าจะบุกทั้งทีก็กล้าดันหน่อยครับโอ้โห กูปี๊ดกูปี๊ดกูปี๊ดแหมกูมีปืนนะมึงคือผมไม่กล้าผมก็ไม่กล้าวิ่งมากเท่าไหร่นะเพราะปืนไม่มีอ่ะคือแตกแล้วแตกเลยอ่ะนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ติดตามกัน EP 2 แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอีกวันหนึ่งวันนี้นี่อีกแป๊บหนึ่งก็หมดเวลา raid แล้วครับโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับแล้วเจอกันครับไปครับไปครับ
ติงมาสปอร์แล้วกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมเข้ามาเราไว้ลองนักหนึ่งขับตุกตุกเสาพังแบบหนึ่งสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักหนึ่งเดี๋ยวสตีนไอ้สัตว์จะเอาไปตัดหนึ่งไม่ใช่ขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่านบอกภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายฟิลโรนัลโดแต่ทุกคนเขาจะขายก็เป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่